วิกฤตขั้นสูงสุดทาเคมิจินั้นกำลังทำให้เพื่อนแก๊งโตมันทั้งหมดต้องตายด้วยการตัดสินใจที่ผิดพลาดของเขาสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ทั้งหลายเลยนะครับแน่นอนแหละครับว่าสำหรับโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับในตอนที่ผ่านมานะครับเกิดประเด็นสำคัญของเรื่องมากๆเพราะว่าพี่ทาเคมิจิเรานั้นนะครับได้โชว์แสงยานุภาพนะครับของพลังการมองเห็นอนาคตของพี่แกอีกแล้วนะครับและดูเหมือนว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของพี่แกอาจจะสร้างความบรรลัยนะครับให้กับแก๊งโตมันแล้วแหละครับโอ้โหเรื่องนี้สำคัญมากๆวันนี้นะครับผมเลยจะมาพูดจัดหนักจัดเต็มนะครับเกี่ยวกับประเด็นวิกฤตครั้งสำคัญนะครับที่ทาเคมิจินั้นนะครับกำลังจะเผชิญนะครับเพราะเขานั้นอาจจะเป็นคนที่ทำให้เพื่อนๆแก๊งโตมันของเขานั้นนะครับไปแต่ตัวทัวยกแก๊งนะครับก็คืออาจจะเกิดการตายหมู่นะครับเพราะว่าทาเคมิจินั้นตัดสินใจให้เพื่อนๆนั้นนะครับมาเข้าร่วมกับการต่อสู้ครั้งนี้นะครับซึ่งประเด็นนี้ใหญ่และสำคัญมากๆเดี๋ยวเรานะครับพูดแบบจัดหนักจัดเต็มเลยแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นก็ต้องขอพูดก่อนแล้วกันนะครับว่าเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะครับนับได้ว่าเป็นวิกฤตครั้งสำคัญเลยไม่ว่าจะเป็นนะครับของทาเคมิจินะครับแล้วก็ของเพื่อนของเขาโดยเหตุการณ์นี้เลยเนี่ยก็คือทาเคมิจินั้นนะครับอย่างที่เราทราบกันดีเนาะพี่แกนั้นก็ย้อนกลับมาในอดีตเพื่อต้องการนะครับจะแก้ไขเรื่องราวในอดีตนะครับไม่ต้องการให้ไมกี้นั้นเข้าสู่ด้านมืดนะครับแต่ดูเหมือนว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของทาเคมิจินั้นนะครับต้องแลกมาด้วยหนึ่งชีวิตนะครับเพราะว่าอดีตนะครับที่เขากลับไปแก้ไขการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับทำให้ดราเคนนั้นต้องเสียชีวิตลงไปนะครับและสิ่งที่มันสำคัญไปมากกว่าเดิมเลยก็คือทาเคมิจินั้นนะครับก็ตั้งแก๊งใหม่ของตัวเองมานะครับจริงๆไม่ใช่แก๊งใหม่หรอกมันก็คือแก๊งโตมัน สองจุดศูนย์ นั่นแหละก็คือเป็นทาเคมิจินะเป็นหัวหน้าแก๊งโตมันรุ่นที่สองนะครับซึ่งสาเหตุที่ทำมาเนี่ยเพื่อว่าต้องการจะยับยั้งนะครับไม่ให้ไมกี้นั้นเข้าสู่ด้านมืดนะครับแต่ปรากฏว่าการต่อสู้ครั้งนี้นะครับทาเคมิจิเนี่ยก็ต้องพูดก่อนแล้วกันเนาะพี่แกนั้นได้พลังใหม่มาคือถ้าพี่แกไปสัมผัสสิ่งใดแล้วนะครับก็จะสามารถมองเห็นอนาคตของสิ่งสิ่งนั้นได้หนนี้นะครับพี่แกไปสัมผัสรางรถไฟและได้เห็นอนาคตแล้วครับว่าเพื่อนๆแก๊งโตมันนั้นถูกรถไฟนั้นนะครับเหยียบทับตายทั้งหมดเลยนะครับโดยดูเหมือนว่าจะเป็นฝีมือของซันสึนะครับรองหัวหน้านะครับของแก๊งคันโตมันจิไคปัจจุบันนี้นะครับซึ่งถ้าทาเคมิจินั้นไม่สามารถนะครับจะแก้ไขวิกฤตครั้งนี้ได้นะครับเท่ากับว่านะครับจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมากที่สุดในชีวิตของทาเคมิจิแน่นอนเพราะการที่เขานั้นย้อนกลับมาทำให้เพื่อนๆของเขานั้นต้องตายหมดเลยนะครับแล้วต้องบอกก่อนว่าหลายคนนั้นอาจจะคิดว่าก็ไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวก็ย้อนกลับมาใหม่ได้ย้อนกลับมาไม่ได้นะครับเพราะว่าเวลาเนี่ยเวลาย้อนมาแล้วมันรันไปแล้วครับทำให้นะครับต่อจากนี้ไปถ้าหากทาเคมิจินั้นไม่สามารถจะแก้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าได้กับการที่แก๊งเพื่อนโตมันตายไปแล้วล่ะก็นะครับจะทำให้พวกเขานั้นต้องตายไปจริงๆเลยนะและจะเป็นการที่ทำให้ทาเคมิจินั้นเสียใจตลอดชีวิตแน่นอนซึ่งถามว่านะครับจะสามารถแก้ไขอนาคตได้หรือเปล่านะครับกับการที่พี่แกนั้นไปสัมผัสรางรถไฟแล้วเห็นว่านะครับเพื่อนๆนั้นถูกรถไฟทับตายเนี่ย ก็จริงๆมันทำได้นะเพราะหากย้อนกลับไปนะครับก่อนหน้านี้ทาเคมิจิเนี่ยก็คือเคยช่วยเหลือนะครับเซนจูมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าทาเคมิจินั้นรู้อนาคตแหละครับว่าเซนจูนั้นจะต้องตายใช่ไหมแต่การช่วยเหลือของทาเคมิจิในครั้งนั้นนะครับมันก็จะมีคนมาตายแทนนะครับซึ่งแน่นอนพวกเรารู้ว่าเป็นดาเคนนะครับที่ตายแทนนะครับทางด้านของเซนจูนะครับคือทาเคมิจินั้นสามารถแก้ไขอนาคตได้แต่เหมือนว่าการแก้ไขในครั้งนั้นของเขานั้นจะเป็นการแก้ไขนะครับที่ล้มเหลวเนาะเพราะหากเรานับตามจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเทียบนะครับชีวิตกับเซนจูเนี่ยกับชีวิตของดาเคนโอเคทุกคนมีชีวิตนะครับมีค่าเท่ากันแต่ด้วยบริบทนะครับความสนิทสนมความรู้จักกันนะครับถือว่าทาเคมิจิตัดสินใจผิดนะคือถ้าปล่อยให้เซนจูตายไปเนี่ยมันกระทบน้อยกว่าแน่นอนนะครับก็ดาเคนเป็นเพื่อนมาก่อนนี่เซนจูเพิ่งมาจะรู้จักนะครับมันก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดจึงทำให้นะครับโอ้โหมันก็เป็นเรื่องที่วิกฤตเหมือนกันนะว่าทาเคมิจินั้นจะช่วยเหลือเพื่อนๆแก๊งโตมันยังไงนะครับและหากการช่วยเหลือครั้งนี้เกิดขึ้นจริงๆเท่ากับว่าจะต้องมีคนมาตายแทนอีกหรือเปล่านะครับก็มันเป็นเหมือนตาม step ละกันนะครับของโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับเมื่อมีหนึ่งชีวิตที่จะต้องรอดแล้วก็อีกหนึ่งชีวิตนั้นนะครับก็คือจะต้องตายแทนแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับไอ้นี่หมู่เลยนะก็คือจะตายกันหลายคนมากๆเลยและใครกันนะครับจะเป็นตัวตายตัวแทนในการตายครั้งนี้นะครับซึ่งไอเนี่ยผมเชื่อว่าไม่น่าจะตายกันทั้งหมดนะหมายถึงว่านะครับเกิดเหตุการณ์จริงๆแล้วก็คงจะมีการรอดโอ้โหถ้าตายยกหมู่เลยเนี่ยถือว่าเรื่องมัน dark มากเลยนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้แล้วเลยเชื่อว่านะครับมันจะต้องมีคนตายแทนมากกว่าแต่เป็นใครเท่านั้นนะครับที่จะตายแทนและทาเคมิจินั้นจะผ่านเรื่องเลวร้ายแบบนี้ไปได้อย่างไรนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเนื้อเรื่องมัน dark นะครับเกินกว่าที่พวกเราคิดคือก่อนที่ทาเคมิจิจะย้อนกลับมาช่วยไมกี้เนี่ยเราก็คิดว่ามันก็คงจะ dark ประมาณนึงไมกี้ก็คงจะมีเหตุผลของเขาในการที่เขาทำนะครับจนเกิดเรื่องมากมายแต่ตอนนี้เนี่ยเราไม่รู้เหตุผลของไมกี้เลยนะครับว่าทำไมการไมกี้นะครับถึง dark ได้ขนาดนี้พี่แกนั้นนะครับจากการกระทืบนะครับหรือทำอะไรเพื่อนเก่าของตัวเองนั้นนะครับก็ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยโดยการที่เพื่อนรักของเขานั้นอย่างดาเคนตายไปก่อนหน้านี้ทางด้านของไมกี้นั้นก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเลยนะครับทั้งที่มันเป็นเรื่องที่เลวร้ายสุดๆนะครับของชีวิตของไมกี้มันต้องมีอะไรนะครับที่เป็นปมนะครับที่ทำให้เราสงสัยแน่นอนได้สิ่งหนึ่งที่น่าสงสัยนะการตายของดาเคนก่อนหน้านี้หรือว่าจะเป็นฝีมือของซันสึหรือเปล่านะครับที่อยู่เบื้องหลังตรงนี้อันนี้ก็น่าสนใจนะพอดูเหมือนว่าซันสึนั้นนะครับก็ไม่ได้ยี่หระอะไรเลยนะครับกับการที่จะฆ่าใครสักคนหนึ่งนะครับเพราะด้วยความที่ว่าซันสึในวัยเด็กนั้นเนี่ยมันก็มีการเฉลยปมมาแล้วแหละว่ามีปมบางอย่างนะครับกับไมกี้เป็นคนที่แบบว่าถูกพี่ชายนั้นนะครับก็คือทาเคโอมิเนี่ยต่อว่ามาโดยตลอดเลยก็เลยทำให้นะครับก็เหมือนเด็กเก็บกดประมาณเนี่ยมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่เราได้เห็นนะครับเกี่ยวกับซันสึซึ่งสิ่งนี้ก็ต้องไปรอดูนะครับถือว่านี่เป็นวิกฤตขั้นสูงของทาเคมิจิเลยว่าเขาจะแก้ไขยังไงกับเหตุการณ์นะครับที่เขานั้นกำลังเอาชีวิตของทุกคนนั้นไปเสี่ยงเลยนะและกับการที่จะทำให้ไมกี้นั้นนะครับมีชีวิตที่ดีมีชีวิตที่มีความสุขนะครับจริงๆผมว่ามันไม่คุ้มแล้วแหละตั้งแต่ตอนที่ต้องแลกด้วยชีวิตดาเคน มันแบบว่าไม่คุ้มตั้งแต่ตรงนั้นแล้วแต่ทาเคมิจินั้นก็พยายามแก้ไขนะครับผมเข้าใจได้นะทาเคมิจิไม่ได้แบบว่ามีความตั้งใจอะไรอยู่แล้วนะครับที่จะต้องให้ดราเค้นตายนะครับแต่เขานั้นเนี่ยก็พยายามแก้ไขเรื่องราวนะครับให้มันดีที่สุดนะครับเพราะยังไงเป้าหมายหลักๆในการมาครั้งนี้คือการต้องการช่วยเหลือนะครับทางด้านของไมกี้ก็ต้องทำให้สำเร็จนะครับแต่เรื่องนั้นมันดูเหมือนว่าจะบานปลายไปมากกว่าเดิมเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเรามาวิเคราะห์กันดีกว่านะครับว่าแล้วใครกันล่ะที่มีโอกาสจะตายสูงต่อไปในอนาคตในกรณีนะครับที่ช่วยเหลือนะครับเพื่อนๆแก๊งโตมันนะครับจากการที่ตายหมู่ได้ก็เดี๋ยวต้องมารอดูแหละครับเพราะตอนนี้สถานการณ์มันย่ำแย่สุดๆเลยและเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆอยากจะรับชมอะไรนะครับเกี่ยวกับโตเกียวรีเวนเจอร์ก็สามารถคอมเมนต์ request มาได้เลยนะครับก็เดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้มีเรื่องราวมากมายเลยนะครับที่อยากจะทำให้ทุกคนได้รับชมนะครับและหากใครนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage นะครับก็สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นหรือในแอป Bilibili ของผมก็ไปกดติดตามช่องทางนั้นได้นะครับส่วนนั้นเนี่ยจะลงก่อนใครเพื่อนเลยสะดวกช่องทางไหนกดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ